ทุกคนค่ะวันนี้เราจะมารีวิวแมสที่ไอจิ๋มซื้อมาให้นะคะ ทุกคนมีแบบลายน่ารักมากเลยอ่ะเรามาเริ่มจากอันนี้กันก่อนนะเพราะอันนี้มันน่ารักเกินไปก็เลยให้เริ่มทีหลังก่อน อันนี้เป็นน้องคีนามอน เราจะรีวิวพร้อมกันเลยถ้าไหนเหมือนอะคีนามอนเหมือนน้องอันนี้นะจ๊ะ แก้มปุยมาเลย แล้วก็น้องคิตตี้ น้องคิตตี้จะไม่มี น้องคิตตี้ มามีโลดี้สองตัวเลย แต่ว่าจะเป็นสีขาวกับสีฟ้า สีฟ้ากับสีขาวนะจ๊ะ ใครชอบมาไหนคอมเมนต์มาด้านล่างเลยจ้า แล้วก็เหมือนกันสีฟ้าสีขาวคิตตี้จ้า ชอบอันไหนคอมเมนต์ได้เลยจ้า นี่นะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็ใครชอบเจ้าหญิงก็นี่เลย แล้วก็อันสุดท้ายที่แม่ค้าชอบเป็น อันนี้ใครรู้จักชื่อคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะ น่ารักมาก บ๊ายบายจ้าทุกค
อ้าวยังไม่ขอบคุณเลย
น ขอบคุณจ้า
ขอบคุณใครล่ะคะ
ขอบคุณค่ะยายจิ๋ม
เฟญ่าชอบไหมคะ
ชอบค่ะ แล้วนี้เรามีเพื่อนตัวน้อยมาด้วย
ขอบคุณย่าไหว้สวยๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนๆ